โรงแรมเดอะพาร์คไนน์สุวรรณภูมิ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ 15 นาที ตอนนี้โรงแรมเราได้จัดโปรโมชั่นพิเศษ Hello Summer สำหรับต้อนรับทุกท่าน ในเมนูจะประกอบไปด้วย Appetizer สลัด Main course และของหวาน พร้อมทั้งเครื่องดื่ม ให้ทุกท่านมาชิมลิ้มลอง Hello Summer สำหรับเทศกาลหน้าร้อนนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่ร้านอาหาร Eat Drink Love นะครับ โรงแรม The Park 9 สุวรรณภูมินะครับ ร้านอาหาร Eat Drink Love เปิดให้บริการตั้งแต่เช้าจนถึงมื้อค่ำนะครับ อาหารเราเป็นสไตล์ International นะครับ เสิร์ฟสไตล์ Fusion Food นะครับ แล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารหลากหลายเมนูนะครับ
ห้องอาหาร Eat Drink Love ขอนำเสนอโปรโมชั่นช่วงหน้าร้อนนะครับ Hello Summer นะครับ ของเรามีเมนูแนะนำช่วงหน้าร้อนนะครับผมเป็นมะม่วงนะครับผม นะครับเริ่มต้นด้วยนะครับ Crispy Fry Mango นะครับ with Avocado นะครับ mayo นะครับของเราก็จะ ใช้มะม่วงสุกนะครับทอดกรอบนะครับทานกับ อะโวคาโด mayo นะครับมีรสชาติที่แปลกใหม่นะครับ ครับส่วนเมนูที่2นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ทานอาหาร healthy นะครับเป็น smoked salmon with mango salad นะครับผมอันนี้ทานแล้วสดชื่นนะครับ มีเปรี้ยวมีหวานนะครับแล้วมีความหอมของมะม่วงแล้วก็ แซลมอนลมควันครับผมนะครับ เมนูต่อไปนะครับเป็นพิซซ่านะครับ เมนูแนะนำของเรานะครับพิซซ่าหน้ามะม่วงนะครับผมนะครับจะมีรสจัด นะครับจากรสเผ็ดจาก พริกนิดนึงแล้วก็มีมะม่วงมีความหอมนะครับ top ด้วยนะครับ rocket salad นะครับ ส่วนเมนูที่3นะครับเป็นอาหารไทยนะครับภูมิใจนำเสนอนะครับ ข้าวคลุกกะปิ มะม่วงนะครับกับเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งแม่น้ำนะครับ อันนี้รสพิเศษของที่ Eat Drink Love เลยครับเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ